โอ้แต่ง่ายเกินโอ้ยแป๊บเดียวขึ้นมา 1,600 แล้วนะทุกคนค่ะทุกคนคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูเกมยิงปลาที่กำลังมาแรงเป็นกระแสในตอนนี้กันนะคะ จากค่ายสุดฮิตอย่าง jili กันค่ะเพื่อนๆแล้ววันนี้เราจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Fortune King Jackpot นั่นเองค่ะเพื่อนๆพอเข้ามาแล้วนะคะ อันดับแรกเลยต้องขอชมก่อนนะคะ จากค่าย jili นะคะ เพราะว่ากราฟิกของเกมคือแบบสีสันสดใสตัวปลาต่างๆทำออกมาได้สบายตาตัวเกมลื่นไหลนะคะ สามารถรองรับระบบมือถือและระบบคอมพิวเตอร์ยิงแบบไม่มีสะดุดกันเลยทีเดียวค่ะเพื่อนๆเข้ามาแล้วนะคะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะเริ่มจาก bet 5 บาทด้วยทุน 1,000 บาทที่เราพกมากันนะคะ จะมาดูกันว่าสูตรยิง bet ต่ำไล่ระดับไปเรื่อยๆ จะทำกำไรได้แค่ไหนมาชมกันค่ะทุกคนเทคนิคของเรานะคะ จะเลือกยิงปลาเล็กปลาน้อยที่ว่ายตรงไปตรงมาไม่เลือกยิงปลาที่ว่ายสวนกระแสนะคะ มันจะทำให้ยิงยากนะคะเพื่อนๆเรามาเริ่มกันเลยค่ะทุกคนเริ่มจาก bet 5 บาทที่เราเตรียมมานะคะ ที่เราคิดไว้เราจะไปที่ bet 5 บาทจากทุน 1,000 บาทของเรานะคะ ไป อันดับแรกโอ้โหจ่อไปที่นกฟีนิกซ์ไม่มาได้ปลานิโมมาแทนตัวละ65 บาทเป็นยังไงกันคะเพื่อนๆโอ้โหยิงง่ายมาก ไปต่อด้วยฉลามไม่มานะคะ โอ้โหนิโมมาดีมากตัวละ55 บาทนะคะ ตัวที่2ของเราวันนี้อุ้ยมังกรมาแล้วมังกรไปไหนโอ้โหมาแต่เงา <laughs> โอ้โหล้างหน้ากระดานไปโหมดใหม่นะคะ ทุกคนไปโหมดจระเข้มาคอคโคไดของเราตัวบอสใหญ่ของหน้านี้นะคะ โอ้โหมาหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหยิงยากเหมือนกันนะเนี่ยว่ายไวมากจระเข้เรา ฉลามทองยังไงมาหรือเปล่า เอ้ย เงียบจังอะฉลามทองยิงยากเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหปลาเล็กปลาน้อยไปดิไปดิจ่อไปยิงไปเถอะ ไปฉลามฉลามยังไงโอ้ ได้ปักเป้าชมพูมาตัวละ50 บาทโอ้โห ไม่ตรงจุดโฟกัสเลยคราวนี้เอาใหม่ฉลามทองมาหรือเปล่าโอ้โหโอ้โหนี่มา โอ้โหได้ปักเป้ามาอีกแล้วรอบนี้ตัว90 บาทเลยนะคะเพื่อนๆไปแมงกะพรุนเรา แมงกะพรุนหัวกระสุนหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห425 บาทแมงกะพรุนหัวกระสุนของเรานะโอ้โหแพงมากตัวนี้โอ้โห ถ้าแบบว่ายิงตายบ่อยๆนี่เอาเรื่องเลยนะโอ้โห160ฉลามฟ้าของเราก็เอาเรื่องเหมือนกันนะทุกคนโอ้โหตัววงล้อสีเขียวก็จะเป็นวงล้อมังกรทองนะคะรุ้นตัวคูณนะคะ ถ้ายิงได้ก็รับไปจุกๆเลยจ้าแต่เรายิงไม่โดนประเด็นเมื่อกี้เอาใหม่เราไป กันต่อปลาเล็กปลาน้อยเก็บไปก่อนปลาเล็กปลาน้อยก็คือแบบได้สูงเหมือนกันนะทุกคนโอ้โห อุ้ยได้อะไรมาเนี่ย180 บาทสวยๆ ไปกันต่อทุกคนปลาเล็กปลาน้อยปักเป้ามาหรือเปล่าโอ้โหไม่มาไม่มาฉลามทองฉลามทองของฉัน ไม่มาเราได้ปลาเล็กปลาน้อยแทนนะคะปลาเล็กปลาน้อยนี่ก็ราคาสูงเหมือนกัน <laughs> เหมือนกันนะเนี่ยทุกคน โอ้สวยงามจัด เอาเรื่อง ได้อะไรมาอีกแล้วปลานิมอเหรอเท่าไหร่150 บาทปลานิมอเราตัวนี้ จระเข้เราเมื่อไหร่จะมาครับเนี่ย มาอีก มาอีก ขอสวยๆ อ้าว หยุดก่อน อ่ะ เก็บปลาเล็กปลาน้อย 10 20 30 ก็ว่าไป เอาอีก ฉลามทองมาดิ เอ้ย ฉลามทองไปไหนแล้ว ว่ายเร็วเหลือเกิน มากลับมาก่อน เอ้ย มาแล้ว 500 ฉลามทอง สวยๆ เป็นไงล่ะเพื่อนๆ เราบอกแล้วว่ามันสวย มันยิงง่ายมาก สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่สนใจอยากลองเล่นแบบเรานะ ก็สามารถแอดไปที่ MAX9 ได้เลยนะทุกคน มีแอดนำหน้าด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆ อย่าลืมแอดนำหน้าจ้า ที่สำคัญเดี๋ยวมันไม่ขึ้นนะ เอาใหม่ อะไรอีก อะไรจะเกิดอีก เอาอีก ฉลาม อุ๊ย ไม่ใช่ฉลาม จระเข้มาหรือเปล่า เอ้ย ของใครอะ โอ้ ไม่ใช่ของเรา โอ้โห อุตส่าห์จะดีใจ เอาใหม่ เอาใหม่ ได้ฉลามมาแทน150 โอ้โห คุ้มมากตัวนี้ สวย นีโม่มา โอ้ย นีโม่มาดีมาก ปักเป้ามาดีมากแม่ เอาไหม สวย ไปเรื่อยๆเลยจ้า จระเข้มาหรือเปล่า บิ๊กบอสของเรา อุ้ย มาแล้ว เท่าไหร่กัน อุ้ย 502 ตัวป่ะ โอ้ รับพันเลยอะ ยิงแตก2ตัว โอ้โห สุดยอดมากเพื่อนๆ โอ้ แต่ง่ายเกิน โอ้ย แป๊บเดียวขึ้นมา 1,600 แล้วนะทุกคน ตายแล้ว บวกแล้วนะสุดท้ายนี้ โอ้โห จากทุน 1,000 บาท ตอนนี้บวก1เท่าแล้วนะ จะ1เท่าแล้วนะ อีกนิดเดียว อีกครึ่งทางขอบวก1เท่าพอวันนี้พอเลย ขออีกนิดเดียว โอ้โห ตอนนี้ขึ้นมา 599 แล้วนะจ๊ะ กำไร โอ้โห ตอนนี้ขึ้นมา1เท่าตามคำขอใช้เวลาไม่ถึง 10 นาที ถือว่าคุ้มมากๆนะเพื่อนๆ โอ้โห ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สายยิงปลาเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดนะ โอ้โห เราขอจบที่ตัวเกมนี้ เราขอตัวลาไปพอเลย ออกไปถอนก่อนนะวันนี้ เอาแค่นี้พอเลย ไม่เอามาก โอ้โห กำไรเท่านี้1เท่านะคะ ของทุนนี่ถือว่าสุดๆมากๆเลยอะคุณ โอ้ ถือว่ามันดีนะ ดีกว่าไม่ได้นะ ขอตัวลาก่อนนะจ๊ะ เพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบเกมใดอยากให้ทำตัวอย่างวิดีโอให้ดูก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะจ๊ะ เอาไว้เจอกัน EP ถัดไปมีมาแน่นอน สวัสดีจ้า